มาขโมยนะครับ s1000 ของเบลล์อิกึนะครับ เอามาลองสักหน่อย จะไปร้านช่างโตยนะครับ เบลจะพาไปเจอแล้วก็เบลจะไปทำธุระด้วยนะครับ
น้าเตยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สีอะไรโย ออกพิษลายเว้ย โอ้โหลำบากนะเนี่ย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ มาขโมยนะครับ s1000 ของเบลล์อิกึนะครับ เอามาลองสักหน่อยนะ ถามว่าเคยขี่ตัวพันไหมไม่เคยครับแต่เคยซ้อน ตัวพันสอง นะ เดี๋ยวดูก่อนลองมาดูก่อน ระบบยังไงก็ไม่รู้ เข้าเกียร์ปกติเหรอ ตัวตัดไงวะ โอ้โห โอ้โหแม่เจ้าเว้ย ดังชิบหาย เอ บี เอส
ครับผมนี่ ดันโลล้านนา
รอรอ
ไปพี่ไปเลย
ปวดหลังอะน้ำกันเลย
เออโคตรเท่ว่ะเดี๋ยวนะเท่ว่ะ
เออ โอ้โหใส่รองเท้าแตะด้วยครับทุกคน โอ้โหโอ้โหขี่ยาก <laughs> ไม่เคย เป็นแฮนด์หมอบด้วยโอ้ อะไรวะน่ะรถของเล่น อะไรจะเก็บให้ใคร อะไรไฟเตือนอะไรวะน่ะ อืม แต่มันเป็นแฮนด์หมอบเลยครับโอ้ไม่เคยขี่เนี่ย s1000 จะเสียงดังมากไหมจอดแต่ที ไฟอะไรวะน่ะ ไม่ใช่ เฮ้ โอ้โห อ๋อมันเตะเกียร์ได้เลย โอ้โห แรงเว้ย <laughs> เจ็ดสิบห้านะ ว่ามันบิดแล้วมันมาเลยนะทุกคน โอ้แต่แบบท่านั่งไม่ไหวครับไม่ใช่สไตล์ผมเลยนะ ท่านั่งไม่ไหว แต่เบลไม่รอเลยนะ <laughs> เรายังไม่ชินรถเลย แต่ไฟเตือนอะไรไม่รู้ขึ้นเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย อ๋อเบลเขาเก็บของให้เด็ก อ๋อกำลังจะถาม ว่าไฟอะไร อันนี้นี่ไฟอย่างเนี้ย อ๋อ คุยในหมวกกันน็อกไม่ได้ยินกันครับ โอ้โหแม่เจ้าเว้ย เออตอนนี้ลืมบอกด้วยว่าจะไปร้านช่างโตยนะครับเบลจะพาไปเจอแล้วก็เบลจะไปทำธุระด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเจอช่างโตยเหมือนกันนะ แต่น่าจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับอาจจะไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าเกรงใจเขา โอ้โค้งยากว่ะ <laughs> โค้งยากเลย โอ้โหขับยากโคตรยากเลยว่ะ ขับโคตรยากเลยว่ะ บอกจริงขับโคตรยากเลย ไม่ใช่ไม่ยากนะคือผมไม่ชินอะไม่ชอบทรงนี้ด้วย ปวดหลัง ปวดแขนปวดหลังอะ เกียร์อะไรเกียร์หกด้วยกูนึกว่ามีเจ็ดเกียร์ มาแล้ว มา โอ้โห อะไรไม้ขึ้นร้อยร้อยสามโอ้ยโค้ง ขอหยุดก่อน ไม่ชินรถ อ๋อมันต้องเอียงมันต้องเอียง อ๋อเรียบเนี้ย อ๋อได้ไหมได้ไหม <laughs> ขออภัยนะครับ คือเป็นเด็กแว้นอะมันจับบิ๊กไบค์อะ ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมี กลุ่มบิ๊กไบค์ไปดูว่าเอ้ยมึงขี่รถไม่เป็นว่ะเออกูขี่ไม่เป็นจริงว่ะ <laughs> คือทางมันแคบด้วยเว้ยรถใหญ่เว้ยโค้งใหญ่ไปเลย แต่ไม่มีทางตรงให้บิดนะเราจะไปบิดในซอยก็ไม่ได้นะแต่อยากลองสัก สักร้อยร้อยหกก็พอเงี้ยสองร้อยสองร้อยเกินไปเนาะเพราะไม่มีชุดเลย รองเท้าแตะด้วยนี่เขาไม่ให้ใส่เออถ้าเป็นเมืองนอกเขาไม่ให้ขี่นะครับแบบนี้ นะครับรองเท้าแตะแล้วก็ไม่มีชุดป้องกันเขา ตำรวจเห็นได้จับเลยนะ อ่า จะนำเบลก็ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทาง อะไรเบลจะทำอะไรอ๋ออ๋อ จะเล่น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  กลุ่มนี้เขาเล่นกันเยอะนะเวลาเขาแซงกันเขาจะบิดตูดให้กันโอ้โห ผมนี่ <laughs> ผมนี่กลัวเลย <laughs> ได้ปะ เจ๋ง
มาได้มาได้
ได้ได้
โอเค ให้ลงมูหน้าไม้ลง
เออ
ตอนไหน
สี่สิบสอง
ตอนไหนเนาะ
สี่สิบสอง สี่สิบ
เข้ากันเลย
อ๋อเท่ากันเลย ยกล้อยังไงวะเนี่ย ฮะยกล้อยังไงวะเนี่ยลองยกล้อไป อ่ะซ่าไม่ได้ครับเพราะว่ายังยังไม่ชิน รถเขาแพงด้วยครับล้าน ถ้าจะบอกว่ารถพวกนี้มันขี่อย่างนี้มันมันเหนื่อยนะครับต้องขี่แบบทางตรงๆไกลๆนะน่าจะมันนะครับน่าจะไวพอสมควรแหละแต่ถ้าไม่ขี่ในซอย <laughs> ไม่ไหววะ <laughs> ต้องมีกำลังด้วยนะต้องชินกับมันด้วยครับผมปวดแขนแล้วเนี่ยตอนนี้คือแฮนด์หมอบ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เบลก็จะเอา ร้อยสิบไปให้ช่างตัวดูเฉยๆไปปรึกษานะครับคันนี้เบลแกทำเองเลยนะครับก็พวกไล่สเตอร์แล้วก็ท่อนะครับแล้วก็ลองวิ่ง นะ โอ้ร้อนเว้ยเครื่องร้อน มันมีทางตรงด้วยครับบิดบิดไม่ได้ผมอยากบิดมากนะ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหไวจัดเลยว่ะ ไวจัดเลยว่ะ ไวแป๊บเดียวจะร้อยหกสิบละ ไวจัดเลยอะ เลยร้านช่างโตยด้วย ลองรถด้วย เออ อย่างไวอะ อ๋อนี่ร้านช่างโตยครับ ขอโทษทีครับคือ ปิดแรงหน่อย มันตรงไงเลยลองหน่อยโอ้ร้อยหกสิบไวจัด
เร็วไหม
เออ
เออนี่
โอ้
โอ้โห
ชีวิสามวิเองมั้งเนี่ยร้อยหกสิบโอ้โหอะไรวะนะ ตกใจหมด
อันนี้โหมดไหนขอดู
หมดอะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่อันนี้ เอ บี เอส ผมปิดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ก็ได้อันตราย
เออโอ้ดีไม่ยก
อ่าพี่ขับโหมดเบาสุด
อ่า โอ้โห เบาสุดแล้วเหรอครับ โอ้ยจอดยังไงวะตัวเดียว โอ้ย
จอดบนพื้นถนนได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้เดี๋ยว
อ่านี่ก็ได้
นี่ใครโทรมาไม่รู้นะ ไหนมานะ
ครับเตยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครโทรมาไม่รู้
เอออันนั้นเมื่อวันนั้นขับไปเกือบร้อยร้อยสามตัดดื้อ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 ผมผ่อนคันเร่งช่วยดื้อดื้อดื้อผมผ่อนคันเร่งช่วย
ต้องต้องผ่อนและตอด
ใช่ต้องตอด
ลองผ่อนและตอดดู
ผ่อนแล้วต่อ
มันจะมันจะขึ้นมาเลยฟืด
ใช่ครับ
บางคันอ่ะไอ้ผมเอาเคยเอาไอ้วัดรอบไอ้ที่มันนั่นอ่ะเสียบเนี่ย หมดทะลุกับหมื่นรอบอ่ะ
อ๋อ
แล้วตอดอ่ะต้องตอดหาจังหวะแต่เบาๆ ก็เลยหนักเราไปกลางคืน
ใช่ อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับไปแล้วครับแม่พี่เลยครับ
อยู่กี่วันเนี่ยอยู่นานๆหน่อยดิ
ฮะ
อยู่นานๆหน่อย
เดี๋ยวเบลจะไปกรุงเทพแล้วครับ
วันที่ไหนเหรอไอ้ฮะนี่
ของผมของผมวันที่ยี่สิบเก้าครับ
เดือนนี้เหรอ
เดือนนี้ครับยี่สิบเก้า
นึกว่า นึกว่าเดือนหน้าฮะนี่เดือนนี้
เออเดือนนี้
เดือนหน้าเราหาเยอะๆ
ใช่ครับเดือนหน้างานเยอะมาก
โอเคครับก็ ถึงบ้านเรียบร้อยอุ้ยเจอหมาด้วย
มาเฮ้ยวันนี้
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปร้านช่างโตยมาเสร็จเรียบร้อยนะครับโดยการขี่ s1000 เบลนะครับตกมันฮะโคตรมันเลยนะโอเคครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
Did you make them again?